The Silent Sea ซีรีส์น้ำดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับของสัปดาห์นี้จากทางเกาหลีใต้ ที่ขนนักแสดงชั้นแนวหน้าจากวงการบันเทิงเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นแบดูนา กงยู อีจุน และคิมซอนยอน มาสวมชุดอวกาศ พาคนดูออกจากโลกที่กำลังเผชิญวิกฤตภัยแล้งครั้งใหญ่ มุ่งหน้าไปสู่ความหวังใหม่ นั่นก็คือดวงจันทร์นั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วบนดวงจันทร์จะมีอะไรรออยู่กันแน่นะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมสำรวจอวกาศ กับภารกิจท้าตายบนดวงจันทร์ได้แล้ววันนี้ใน Netflix ทีนี้ขอเกริ่นนะครับสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับว่าก่อนที่ผมเนี่ยจะดูซีรีส์เรื่อง The Silent Sea เนี่ยก็ค่อนข้างคาดหวังเอาไว้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่ามันต้องสนุกน่าติดตามนะครับด้วยตัวอย่างการโปรโมท marketing ต่างๆที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตลอดทั้งปีผมเชื่อว่าเราที่เป็นคนดูหนังนะครับก็จะรู้กันเป็นอย่างดีว่าคอนเทนต์ของเกาหลีนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะแบบว้าวซ่าแล้วก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Move to Heaven Squid Game นะครับหรือว่าหนังไซไฟอย่าง Space Sweeper นะครับที่นำแสดงโดยซงจุงกินะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ ซึ่งพอมาถึงคิวของซีรีส์เรื่องนี้นะฮะพอดูจบครบทั้ง8ตอน ก็ค้นพบว่า core idea ของมันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ด้วยบทด้วยวิธีการเล่าที่มันยังไม่คมคายมากพอนะฮะมันก็เลยยังไม่สามารถตราตรึงผมได้มากขนาดนั้นนะฮะคือดูจบแล้วก็จบกันไปจะมีต่อก็ได้หรือไม่มีก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันจะตามรอยตามสูตรของหนังฮอลลีวูดหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เดินตามรอยหนังไซไฟฮอลลีวูดไปซะทุกกระเบียดนิ้วนะครับเพราะตัวของซีรีส์เองก็มีกิมมิคบางอย่างที่ แปลกใหม่และเป็นหนึ่งในไม้ตายสำคัญของซีรีส์ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับภารกิจของเหล่าตัวละครโดยตรงเป็นสิ่งที่สามารถชี้ความเป็นความตายของผู้คนในเรื่องได้เลยนะครับโดยกิมมิคนั้นเองนะฮะก็จะตอบคำถามคนดูไปในตัวเลยว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงได้ชื่อว่า The Silent Sea ทะเลสงัดนั่นเอง นอกจากความเข้มข้น ปริศนาต่างๆที่อยู่ในฝั่งของดวงจันทร์นะครับซีรีส์ยังตัดภาพมาอย่างสถานการณ์บนโลกให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ ว่าสภาพในวันที่ทั้งโลกเผชิญหน้ากับภัยแล้งครั้งใหญ่แต่ละรัฐบาลจัดการกันยังไงเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำมากแค่ไหนและนี่เป็นอีกครั้งที่ซีรีส์เกาหลีหยิบประเด็นการแบ่งชนชั้นมาขยี้และเค้นดราม่ากันอีกรอบ เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณให้คนดูว่า การทลายกรอบความเหลื่อมล้ำและสร้างความเท่าเทียมจะยังเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับอนาคตที่ดีจริงๆแม่ประเด็นนี้นี่มันเหมาะกับคนไทยเป็นพิเศษจริงๆนะครับ ด้วยความที่ตัวคอนเซปต์และบรรยากาศของเรื่องเน้นหนักไปทางไซไฟ thriller สมจริงสมจังดราม่าแบบขั้นสุดทำให้ระหว่างทางครับเมื่อมีการกระทำของตัวละครบางตัวหรือบทพูดบางอย่างที่มันดูไม่ make sense มันก็เลยส่งผลให้อารมณ์คนดูอย่างเราเนี่ยมันก็สะดุดไปไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าในการทำภารกิจครั้งนี้ของเหล่าตัวละครเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงมากมายนะครับที่มีการ set up มีการปูทางมาซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยตายได้ แล้วพวกเขาเองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับตัวละครก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมแล้วก็มีทหารมากฝีมืออะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้คนดูคิดไปว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะประเมินสถานการณ์กันเก่งนะครับคือคิดหน้าคิดหลังนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยตัวละครมันก็อยู่ดีๆมันก็เหมือนกับไม่มีตรรกะในเรื่องพวกนี้เลยนะครับนึกจะทำอะไรก็ทำนะครับ คือทุกอย่างมันก็เลยดูเป็นเหมือนกับเป็นช่องโหว่เป็น plot hole พอสมควรเลยนะฮะ คือบางซีนนี่ต้องยอมรับเลยว่าเราในฐานะคนดูเนี่ยอยากจะเดินทะลุจอนะฮะเข้าไปแล้วก็โบกหลังมือสักทีหนึ่งเพื่อเตือนสตินะฮะ โดยเฉพาะ character ของดร.ซงนะครับที่นำแสดงโดยแบดูนาเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์สายห้าวนะครับที่เพิ่งเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกในชีวิตแต่ก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ดูตื่นเต้นหรือว่าหวาดหวั่น คือพร้อมบวกพร้อมชนทุกสถานการณ์นะครับคือขนาดไอ้กงยูนะครับที่เป็นกัปตันของทีมเนี่ยยังรู้สึกว่ามีอารมณ์ที่อยากจะแบบ รีบเคลียร์ภารกิจแล้วก็รีบเดินทางกลับบ้านกลับโลกอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพอมาพูดถึงตัวละครกงยูเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ตอนแรกเราเริ่มดูซีรีส์เนี่ยเราก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาจะมาเป็นเวไหนจะเป็นฝ่ายดีหรือไม่ดีนะครับเพราะตัวละครตัวนี้มันก็เหมือนมีการกุมความลับของภารกิจเอาไว้ตลอดเวลานะครับคือเหมือนกับบอกลูกน้องไม่หมดบอกคนดูไม่หมดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็จะคอยสร้างบรรยากาศที่แบบน่าหวาดระแวงเหมือนกันนะครับ แถมลูกทีมคนอื่นๆนะฮะเอาจริงๆก็แต่ละตัวละครนี่ก็ดูไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนกับจะเก็บ ปมหรือว่าเก็บความลับบางอย่างเอาไว้นะครับซึ่งไอ้บรรยากาศเหล่านี้ผมว่ามันก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งนะครับของซีรีส์ The Silent Sea นะฮะ ส่วนงาน production นะครับไม่ว่าจะเป็นงานฉาก ภาพ Lighting CGI ผมว่าทุกอย่างก็ค่อนข้างอยู่ในเลเวลที่ดูดีเลยนะครับคือดูแล้วเราเชื่อได้ว่าเนี่ยเขาไปนอกโลกกันจริงๆนะครับทั้ง costume วิธีการเล่น กับฉากกับเครื่องมือต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันถูกเซตออกมาให้ดูน่าเชื่อถือมากๆนะครับการแสดงของนักแสดงเองเราก็รู้สึกว่าทางทีมงานก็ทำการบ้านมาอย่างหนักนะครับเพื่อจะทำให้ The Silent Sea เนี่ยไปสู่เขาเรียกเลเวลของซีรีส์ไซไฟที่มันน่าจดจำนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวซีรีส์เองเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อบกพร่องหรือว่าหลายอย่างที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ผมก็มองว่านี่เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็นหมุดหมายสำคัญของทางเกาหลีใต้นะครับที่ต้องการจะประกาศตัวเองนะครับว่าแบบอ่ะฉันจะ to the moon แล้วนะ to the top ฉันจะไปเป็นแนวหน้าของอุตสาหกรรมบันเทิงโลกแบบจริงจังนะครับซึ่งผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีหลังจากนี้เกาหลีใต้จะทำได้อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่เป็นคอซีรีส์เกาหลีนะครับแล้วก็ชอบคอนเซปต์ของไซไฟเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับส่วนคนที่ดูจบแล้วนะครับชอบหรือขัดใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ